สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับผมนายตั้งใจครับผม มาเด้อครับพี่น้องเด้อมากินข้าวนำกันครับผม ก่อนที่เขาไปเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นายตั้งใจนำครับขอไลค์ผู้ละไลค์ครับผู้ที่เขามาเบิ่ง ครับพี่น้องนี่ เมนูมื้อนี้ครับ นอนบรรยากาศฝนที่ตกครับ ต้มม่าม่าครับไข่สองหน่วย นี่ ชิมก่อนครับ เข้มข้นเข้มข้นเข้มข้นครับ เดี๋ยว สูตรโกโก้จะบาครับ โอ้ นี่ครับข้าวเหนียว ของโปรดเลยครับ ต้มม่าครับข้าวเหนียวครับผมใส่ลงไปเลย หาคนที่ เฮ็ดงานนะครับเนาะ อยู่กรุงเทพกรุงไทยก็ แต่สิหูจักเมนูครับมาม่า คนอีสานมักกินครับผม อาจจะบ่แม่นอีสานเบิดทุกคนครับแต่ผมนี่เป็นคนมัก ต้มม่ากับข้าวครับ เมนูง่ายๆครับพี่น้อง เมนูง่ายๆบ้านๆ เฮาอยู่แบบชีวิตเรียบง่ายครับ อยู่แบบชีวิตเรียบง่ายอยู่แบบง่ายๆนี่ กินข้าวครับต้มม่าครับผม นี่ ว้าว สดร้อนๆครับกับบรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเมื่อกี้ครับมีหย่อยป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กครับแต่กับบ่ตก แรงครับครับปีนี้ บ่ยอมตกให้เลยเขาก็สิตายไปแล้วครับ มามาพี่น้องมา สดหอนๆนำกันครับ วิธีคนอยู่สวน บ่ต้องมีวิธีรีตองครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ว่าอากาศร้อนเอาครับพี่น้อง ข้าวเหนียวไรเบอรี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่ง <coughs> แต่ว่า ไปสีแหละเขาคัดมันก็เลยขาวแห้งครับ เป็นข้าวเหนียวไรเบอรี่ หอม น้ำตาลหน่อยครับกินเพื่อสุขภาพ สุดยอดเลยครับ ฮ้อนฮ้อน เมนูเที่ยงครับพี่น้อง เสร็จจากภารกิจอยู่ฮั้วอยู่สวนแล้วก็ ต้มม่าม่ากินครับ คึดอยาก ไข่ครับ เบิ่งครับ ผมเห็นแต่เขาอยู่ในยูทูบครับ ที่เป็นประเทศจีนกินไข่เป็นหน่วย แล้วผมสิลองเบิ่งครับ โอ้ย ฮ้อนครับพี่น้อง เขาเอิ้นคำตาเหลือกครับ เว้ย ฮ้อน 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 ไข่ก็ต้มใหม่ๆ ครับ สุดยอดเลยครับ วันนี้เมนูง่ายๆ ครับ อยู่คนเดียว สุดๆ เลยครับ ขอคำใหญ่ๆ ครับ คำโอโอ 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 มาม่าสองห่อครับ ต้มยำกุ้ง บ่ไหวครับเบิดหน่วย คำตะเหลือก ขอออกเทื่อละครึ่งดีกว่าครับ สู้บ่ไหวครับ ช่วงนี้บ่ได้พาพี่พาน้องไปเลาะไสหรอกครับ ยากอยู่นำสวนครับพี่น้อง เอาบรรยากาศแบบบ้านๆเฮานี่ล่ะ อยู่ฮั้วอยู่สวนนี่มาฝากพี่ฝากน้องครับ พอได้มีคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ถ้าเงียบไปนานก็ย้านพี่น้องลืมนะครับเนาะ ช่วงนี้ฝนก็บ่ตก แล้วก็เฮ็ดเวียกอยู่ในฮั้วในสวนเฮา ก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งครับ อีกครึ่งหน่วยครับ เพิ่มโปรตีนให้ร่างกาย ฮ้อนครับ <coughs> อากาศฮ้อนหลาย เรียบร้อยครับพี่น้อง อิ่มสำหรับคาบนี่ สำหรับมื้อนี้ กะ <coughs> อย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นายตั้งใจนำครับ เดี๋ยวช่วงนี้ยังบ่ทันได้มีการออกล่าหยังนะครับเนาะ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ครับ เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆ ลงมาให้เบิ่ง พี่น้องเบิ่งก็จะมีการแจ้งเตือนครับ กดติดตามหรือกดรูปกระดิ่งนะครับนะ ครับ สำหรับมื้อนี้ผมนายตั้งใจกะพาพี่พาน้องมาซดต้มมาม่า บรรยากาศแดดออกอีกแล้วครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ผมนายตั้งใจลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ